สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ บุญรอดยังเกาะติดสถานการณ์ หน้างานหัวหน้าจร๊ยต่อฮะ โอ้ใครได้ดูคลิปที่แล้ว ได้เห็นสายไฮดรอลิกแตก คาตาเลย คาตาเลยครับที่ดูฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมมาดูดูฝั่งนั้นมองไม่เห็นไม่เห็นชัด มาดูฝั่งนี้ดิฮะจะเห็นชัดเลยครับ ว่าดินมันสไลด์มันพังครับ เลยทำให้หัวหน้าจร๊ยต้องมาแก้งานครับ ว่าจะเสร็จอยู่แล้วเชียวนะ เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วครับนี่ฮะ มาดูด้านนี้นี่ฮะ โอ้โหฮะ ทีแรกพังแค่ประมาณสิบเมตร ไอ้นี่มันจะล่อลามไปเกือบครึ่งแผงแล้วมั้ง ครึ่งของด้านนี้เลยฮะ ดูฮะ พังลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆครับ อันมาเนื่องมาจากว่าแรงกดทับของดิน อย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือดินชั้นล่างมันยังเปียกอยู่นะ นี่ฮะมันยังเปียกอยู่พอเวลาเราเอาดินไปกดทับปุ๊บมันก็เลยทำให้ดินสไลด์ลงมาครับ เจ้าชมซิงนี่ ต้องรีบโกยดินออกเลยนะ เดี๋ยวกลัวมันจะไปทั้งแผงครับ โอ้เหนื่อยแทนหัวหน้าจร๊ยเลยฮะ เหนื่อยแทนหัวหน้าจร๊ยเลยฮะ งานกำลังจะเสร็จใกล้จะเสร็จอยู่แล้วครับ นี่ เก็บมุมอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ดึง slope ก็เหลืออีกหน่อยเดียวเองฮะก็จะขึ้นคู ย้อนกลับมา ก็จะเสร็จด้านหนึ่งแหละ กลับมาพังอีกฮะ หัวหน้าจร๊ยบอกว่าการแก้ของหัวหน้าจร๊ยนะที่บอกกับผมคือว่า ต้องรื้อดินออกแล้วก็อัดดินเข้าไปใหม่ แล้วพอลงไปด้านล่างก้นบ่อก็ต้องหาดินไปค้ำครับไปอัดค้ำด้านล่างอีกทีหนึ่ง เพื่อค้ำไว้ฮะไม่ให้มันยันออกมาขนาดนี้ฮะ เสียเวลาอีกครับ เสียเวลาไม่พอเสียน้ำมันอีกครับงานนี้ นี่ เจ้าส้มเช้งกำลังรีบ โกยดินออกครับ กลัวมันจะพังลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆฮะ ตอนที่ผมนั่งดูนะสังเกตดูนะ มันก็แตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยเหมือนกันครับนี่ อ่ะ ช่างเบิ่มมาแล้ว ช่างประจำทีมงาน มาทำการถอดสายไฮดรอลิกครับ ถอดสายไฮดรอลิกเอาไปอัดครับ วันนี้คงน่าจะ ไม่ทันหรอกมั้งเพราะว่าเวลานี้มันก็ จะเย็นอยู่แล้วเกือบจะเย็นอยู่แล้วครับ กว่าจะถอดเสร็จ ไอ้ถอดนะผมว่าไม่นานหรอก ไอ้ตอนวิ่งไปอัดสายนี่เลย มันจะ มันจะทันร้านเปิดอยู่ไหม กลัวจะปิดก่อนนะดิร้านอัดสายไฮดรอลิก ร้านอัดสายไฮดรอลิกกลัวจะปิดก่อนนะดิ เผลอๆไม่แน่พรุ่งนี้ใส่สายครับน่าจะเอามาใส่แต่วันนี้ น่าจะถอดได้ก่อน เห็นเท่าแกคุยกับผมนะเท่าแกก็มาแล้วด้วย มารอเอาสายไปอัดครับ นี่ฮะ พังฮะ ทางด้านนู้นก็เหมือนกันฮะเริ่มแล้วฮะ เริ่มแล้วฮะเริ่มมีดินสไลด์ลงมาแล้ว นี่ มาจากแรงกดทับครับของดินชั้นบนฮะ ดินประเภทนี้แปลกฮะ กดทับมากๆไม่ได้ พังมาฮะ พังมาเลยฮะ แต่มันก็ยังมี บางส่วนนะ ที่ยังมีน้ำซึมอยู่เลยฮะ ซึมออกมาฮะ อ่ะได้เห็นด้านนี้แล้ว เห็นด้านนี้มันจะชัดเจนกว่าไอคลิปที่แล้วผมเห็นแต่ รอยแตกดินสไลด์ฮะ อย่าไปดูช่างเบิ่มถอดสายไฮดรอลิกดีกว่า อ่า ตรงนี้ก็เริ่มแตกแล้วฮะนี่ นี่ตรงนี้ก็เริ่มจะสไลด์ลงอีกแล้ว มีรอยแตกให้เห็นแล้ว ไอตัวที่ว่าแตกสไลด์น่ะ เล็กสจวตเอาออกแล้วนะเอาออกไปแล้วฮะนี่ยังเห็นมีรอยแตกอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเลยว่า สายไฮดรอลิกเส้นไหนที่มันแตกครับ
โดดลงมาใส่ฝากระโปรงมาคันสีนี่เหอะบางทีจะชี้
โอ้
ปักตัวตาย
หัวหน้าโจ้ยเพิ่งล้างรถมาเลยครับ เงาเลยฮะ
แล้ว
เพิ่งล้างรถมาเลย
มาเมื่อเช้านี่
เงาวับเลยฮะ
ไปเจเลื่อนที่เลื่อนหาย แล้วไอ้มันที่
ยังขึ้นไปไม่ได้ยังเกะกะ เดี๋ยวรอให้เขา
เมียนไปอยู่สังวานแล้วบอก
กำลังถอดอยู่
การแล้วแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาเห็นทางด้านนี้บ้างครับ อย่าให้เห็นทางด้านนี้บ้าง เห็นไหม
มานี่มานี่เดี๋ยวค่อย
สโลปจากตรงๆนะเริ่มโกงแล้วนะ เห็นไหมครับเริ่มโกงแล้ว โกงตรงกลางครับนี่ฮะ มันเตรียมตัวจะพังลงฮะนี่
ได้ขายเร็ว
นี่ธรรมดานี่มันจะอยู่ด้านในแถบขวาฮะ ไอจากตรงนี้มาเริ่มโกงแล้วเริ่มโกงให้เห็นแล้วฮะ นี่รอยมันจะพังออกฮะ
ด้วยว่าไปหรอ
นี่มองอย่างนี้ก็เห็นชัดนะฮะ เห็นชัดไหมฮะนี่ ทางนู้นมันยังมันยังแฟบเข้าข้างในฮะแต่ตรงนี้มันเริ่มโกงออกมาแล้ว แอนกลางแล้ว
เหลืออีกกองหนึ่ง
เล็กสจวตกำลังจะทอยดินออกครับ ก่อนที่มันจะพังไปกว่านี้ นี่ทอยให้น้ำหนักที่กดทับมันออก
เดี๋ยวมือใดบ่มี
ให้มันเหลือน้อยที่สุด ไม่ใช่ออกหมดนะออกพอที่ กะเอาครับว่า
มัน
อยู่ประมาณนี้น่าจะรับน้ำหนักไหวฮะ
ลวกเนี่ยโดนน้ำมัน ร้อนกว่าน้ำมันหมูอีกน้ำมันพืช
โอ้ร้อนอบอ้าว
เอามาหาที่แตกยังเขาคันยังได้ จักเขาเอามาให้เนาะ เวลา
นี่เห็นไหม ตัวนี้มันแตกเนี่ย ตัวอยู่บ้านท้ายหัวหน้าโจยเอ้ยช่างเบิ้มนี่มันแตกอะเส้นนี้แหละฮะ
แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆแหละครับต่อไปนี้
พอเห็นทีนั่นเห็นแต่ลวดก็มี <laughs> สองเซนน่ะ
โอ้ทำไมมันหนาวขนาดนี้
คนอุตส่าห์ล้างรถน้องเศร้านี่แม่โอ้สงสาร
ฮะ เอาล้างจริงๆอ่ะ
ครับแกล้างรถเดี๋ยวเมื่อเช้านี่
โอ้
สงสารคนล้างเลยแหละคือ
ทำไมผมพูดเล่นมันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ยกขึ้นยกขึ้น
โอ้ยอุตส่าห์ล้างรถแต่เช้าเลย
เอาเอา
โอ้ ร้อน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 
ฉีกพาครึ่งนึงวะมึงก็ฉีกพาครึ่งนึงวะ
จับ จับฟังนู่นเนี่ย
อาจับ
มัน
ยืนช่วยพ่อวะยกออกไปนู่นมันร้อน
มันร้อนไหมร้อนไหม
เอา
เออ
มันก็ร้อนเหมือนกันดิ
เออเออมันร้อนมันร้อนมันร้อน
มันก็ร้อนหมดเลยเนาะ เสร็จงานนี้เลยเดี๋ยวจะเช็คชุดใหญ่เลย
ขี่ นี่สายตัวนี้แตก
บ่เสียดอก
ไอ้เจ้าเมื่อมจะทำอะไรอะ สกัดทิ้งเหรอ
แม่นบ่ล่ะ แม่น ว่าเจ็ดล้างคนนั้นเลย
อืม
พูดพูดตัวล่างพูด
ตัวล่าง
ตัวล่างตัวล่างตัวล่าง
นั่นแหละ
อย่ามาตอกผิดตัวบน
เกือบตอกผิดหู
ไม่มีกุญแจเลื่อนเอาสกัดเลยฮะ เพราะยังไงมันก็ได้เปลี่ยนหัวอยู่แล้ว สกัดทิ้งไปเลย แต่ว่า สายเส้นนี้มันก็เห็นลวดเลย
ครับนี่
อืม เห็นลวดแล้ว มันก็สมควรแตกแล้ว มันได้เวลาของมันแล้ว โอ้ ไม่กระเยื่อเลย
ขึ้นมาเป็นสิ
อืม
ถล่มลงไป
ว้ายอันนั้นก็กลัวมันกัด
ไม่ไหวครับ อยู่ข้างล่างว่าร้อนขึ้นไปข้างบนร้อนกว่าเดิมอีก โอ้ร้อนสุดๆไอความร้อนมันขึ้นมาฮะ ผมเลยลงมาข้างล่างดีกว่า อ่ะทำอะไรละ เคาะดินออก เหนื่อยใจแทนเลยผม กะว่า อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง จะได้กลับบ้านกันแล้ว ดันมาพังอีก ต้องแก้อีก ไม่แก้ไม่ได้นะไม่พาแน่ต้องแก้ครับ อ้าวอย่าเป็นนั้นว่า คลิปนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ